โหนักท่องเที่ยวอ่ะ เอาเงินมาโกยเอาแบบสินค้าไทยกันอย่างมากมาย ตรงนี้เป็นเอ่อที่ตรงที่แพ็คของนะ packing โห แทบเดินไม่ได้ทุกคน อะไรครับ อ๋อตรงนี้จะเป็นที่แพ็คของให้นักท่องเที่ยวนะตรงนี้เขาน่าจะเขาน่าจะเอากลับบ้านนั่นแหละทุกคน สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ซุนก็อยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะทุกคนซึ่งซุนจะพาทุกคนไปนู่น บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ราชดำรินะ ซึ่งซุนจะไปเบิ่งผู้คนมา อ่าซื้อสินค้าไทยพี่น้องบ่แม่นว่าคนไทยนะคนต่างประเทศแหละทุกคนเด้อเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งว่ามื้อนี้นะคนเขาจะมาซื้อได้ได้บ่นะตอนนี้ก็จะเป็นเวลาที่ประมาณสองโมงสามโมงเลยพี่น้อง แล้วก็มาเปิดคลิปอยู่จุดนี้นะซึ่งมันเป็นไรวิวบรรยากาศแบบความเจริญนะพี่น้องความเจริญดูสิ ทุกคน ถนนอ่าบิ๊กซีราชดำรินะตอนนี้ก็จะมีห้าง มีเอ่อตึก อาคารพาณิชย์ต่างๆนะทุกคนสวยงามมากนะอยู่นี่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เลย กดตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ตรงนี้เขาจัดเป็นแบบ มาขับรถอะไรกันสักอย่างเลยคนหัดขับรถหรือเปล่านะ ไปเดี๋ยว เอาอ่าเดินไปยังอ่า อ่าห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ราชดำริกันทุกคนตรงนี้ ห้างนี้นะห้างห้างนี้ก็จะเป็นห้างที่สวยนะทุกคนสวยงามมาก ว้าวทุกคนคนเยอะมาก เยอะมากจริงๆนะเดินอยู่ที่อาอาอาบอกไง โหคนเยอะจริงๆนะเราไปดูข้างในข้างในห้างกัน อ่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะขนาดไหนนะมาซื้อเอ่อ ขั้นอาหารแห้งหรือส่วนใหญ่เขาจะซื้ออาหารแห้งกลับกันนะ อ่าแล้วก็ตอนนี้ศูนย์กาเขามาหอดข้างในของอ่าห้าง บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์อ่าราชดำรินะทุกคนคนเยอะมาก คนเยอะจริงนะดูสิ อ่าต่างประเทศทั้งนั้นเลย แบบพี่น้องเอ้ยนักท่องเที่ยวมาเอาเงินมาโกยเอาสินค้าไทยอย่างเยอะแยะพี่น้อง นักท่องเที่ยวเอาเงินมาโกยเอาสินค้าไทย ดูสิทุกคน โอ้โห เยอะนะคนเยอะมาก นี่ศูนย์เดินแค่โซนด้านนอกนะทุกคนด้านนอกยังไม่ได้ไปอ่าตรงโซนที่เขาขาย อ่าสินค้ากันเลยนะ โซนนี้ก็แบบเยอะแยะแล้วล่ะทุกคน โอ้โหนักท่องเที่ยวอ่ะ เอาเงินมาโกยเอาแบบสินค้าไทยกันอย่างมากมาย ตรงนี้เป็นอ่าที่ตรงที่แพ็คของนะ packing โอ้ แทบเดินไม่ได้ทุกคน อ๋อตรงนี้จะเป็นที่แพ็คของให้นักท่องเที่ยวนะตรงนี้เขาน่าจะเขาน่าจะเอากลับบ้านนั่นแหละทุกคน โอ้โหนักท่องเที่ยวนี่แบบ โกยสินค้ากลับบ้านอย่างเยอะแยะมากมายดูสิทุกคน ส่วนใหญ่เขาจะชอบมาดูอาหารแห้งกันนะเนี่ยแบบนี้อาหารแห้งที่เป็นพวกสาหร่ายเป็นพวกมาม่าเป็นพวกอ่า พวก พวกทาโร่อะไรประมาณเนี้ยทุกคน เราสามารถซิมได้นะเดี๋ยวเขาเอามาแบบให้นักท่องเที่ยวซิมเลย แกะแทบไม่ทันนะ <laughs> แกะแทบไม่ทันนะทุกคน แกะกล่องแทบไม่ทันนะของจะหมดอยู่แล้ว ขายน้ำขายดีแบบเทน้ำเทท่าเลย ขายขาย ขายดีเป็นไทยน้ำเทท่าเลยทุกคนโซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบ เครื่องสมุนไพรอ่าอะไรทุกคนสินค้าเป็นแบบสมุนไพรเป็นยาประมาณนี้ทุกคนเป็นยาเป็นพวกอะไร ส่วนใหญ่จะเป็นยานะโซนนี้ ร้านขายยา นี่ทุกคนแบบนี้ เขาขายน่าจะขายไม่แพงนะทุกคนเพราะว่าเขาขายเป็นแพ็คเป็นแพ็คเลย ฉะนั้นเราสามารถซิมได้ นี่ร้านขายยานะ เยอะเหมือนกัน อ๋อโซนนี้ขายขนม ขนมแล้วก็ยา
สรุปเขาอยู่ตอน
นี่ทุกคนร้านขายยาอยู่ตรงนี้นะ โอ้ร้านขายยาก็เยอะเหมือนกันนะ ร้านขายยานักท่องเที่ยวก็เข้าไปซื้อเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เต็มตะกร้าเลยทุกคน ให้ดูนะคนสินค้าไทยดีแค่ไหนนะ เต็มตะกร้าเลยนะท่องเที่ยวจัดเต็มเต็มคาราเบล สุดจัด โซนนี้จะเป็นโซนนั่นน่ะขายแบบ อาหารเพื่อสุขภาพนะเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพแล้วก็ขายแบบนี้ขวดน้ำขวดอะไรก็มีนะ นี่ทุกคนโซนนี้จะเป็นโซนขนม อบแห้งเนี่ยเป็นขนมอบแห้งคนเยอะนะ เดี๋ยวศูนย์พามาดู ราคาก็ไม่แพงนะคนสามสิบหกบาทนะนี่อะไรเนี่ย เป็นอ่า เป็นไก่นะรสชาติไก่ ไปเดี๋ยวเลยมาดูกัน โอ้เดินแทบไม่ได้ เป็นพวกปลาทุกคน เป็นพวกปลาอบแห้งแบบเนี้ย
Ăn mực này không? Nó là cái mực này ngon này.
นี่นี่ทุกคนปลาปลาหวาน ปลาวานะถุงถุงละร้อยบาททุกคนถุงละร้อยบาท
Da trăm bạc, còn da heo năm chục bạc.
Món này mẹ cũng biết ăn mà.
ทุกคน เต็มตะกร้าเลย ของไทยเนาะ อ๋อก็น่าจะเอามาใส่ชั้นชั้นวางนะครับ ว้าว ส่วนใหญ่จะเป็น ชาวจีนนะพี่น้องหลายๆ คนเวียดนามก็เห็นนะ ศูนย์เห็นคนเวียดนามนะ เวียดนามก็มี จุดนี้จุดแพ็คของนะ แพ็คกันสนั่นหวั่นไหวเลยทุกคน เอาละทุกคนสำหรับคลิปนี้ศูนย์กาพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศอยู่ที่อ่า บิ๊กซี อยู่ที่อ่าราชดำรินะทุกคน บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ราชดำรินะมาพาทุกคนมาชมอ่า นักท่องเที่ยวพี่น้องนักท่องเที่ยวที่เข้ากันมาซื้อสินค้าไทยนะเอาเงินมาโกยเอาสินค้าไทยกลับบ้านอย่าง อ่าหลวงหลายนะทุกคน ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ศูนย์อาจจะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะจะได้ก็อย่าลืมมากดไลค์ อ่าเป็นกำลังใจให้สองของ ศูนย์ Zero Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ